มันจั่งใดล่ะวะแซ่บบ่
อืม
แซ่บเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ ลูกไผ่เพิ่นอัน ต้มอิหยังก่อหำนี่ต้มกุ้งอิหยังก่อนี่
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง มาให้อันย่ากับหลานกินนำกันสองคนนี่ <laughs> เอากุ้งตัวใหญ่ๆเนาะลูกเนาะใส่ล่ะ
ครับ
นี่กุ้งตัวใหญ่ๆนี่อ่ะลูกอ่ะปอกกินเลยอือหือเบิ่ง
หัวมันได้เลยครับ
อืมอืมอืมเอาไว้นี่ลูกอ่ะอืออืมแซ่บขนาด สดลูกละอืมมันจั่งใดลูกอะแซ่บบ่
อืม
แซ่บเนาะอืมนี่ว่าตัวหนึ่งแม่พี่น้องกุ้งตัวบักใหญ่อืมกินลูกอะข้าวใหม่ค่ะพี่น้องอืมมีเห็ดเฟืองนำบ่ลูกนะ
อืม
อืมสดเอาล่ะสดเอาลองให้ให้สดน้ำใส่เอาข้าวใส่น้ำลูกอะเอาข้าวลูกข้าวใส่น้ำแซ่บเด้แซ่บขนาดพี่น้องจับเอาลูกอะ
ครับ
น้ำกองหั่นเนาะสดเอาลูกอะแมงแคงค่ะพี่น้องขัวแมงแคงขาโปพี่น้อง อืม เอากุ้งมาใส่ อืม อือหือ กุ้งตัวบักง่ายค่ะพี่น้อง ว่าเขา อืมแซ่บละ อร่อยมากเลย ว่ากุ้งตัวใหญ่ลูก นะพี่น้องกุ้ง แซ่บขนาดเลย ก็เอาละ เอาน้ำใส่จานของน้องเคนอีกนะ เคนแซ่บเอาละ ข้าว มะขามอ่อนพี่น้อง ว่า สด แม่น้องเคนเฮ็ดแซ่บคักเนาะว่าเนาะ จะมาแซ่บจ้ะ สดหรือว่าสด อืม ร้านก็แซ่บน้ำมัน เครื่องน้ำเครื่องตอนมัน มาเหอะหมดเลย นี่ว่า สดน้ำตื่ม แซ่บ กับข้าวใหม่เอาอีกบ่ลูกละเขาลูก เอาอีกเอาอีกคำนี่ก็พออืม เบิดหลายคำเติบ หัวมันแข็งพี่น้อง แซ่บแซ่บมันแข็งขาโปก พี่น้อง อืมก็เอาละ แซ่บ สดทวนทวนอืม หวาน มีเห็ดเด้อว่าเด้อ
ฮะ
มีเห็ดอะไรนำ มีเห็ดเฟืองนำ กุ้งว่ะ อืม อืม น้ำมันพริกบ่ว่าเบิ่งยาออกให้ อืมเอา ว่าบ่เอาบ่เห็ดเฟือง
อืม
หึ <laughs> อ่ะนี่กุ้งนี่ กิน อืมว่าบ่เอาบ่เห็ดเฟือง
อืม
แล้วเนาะ ผักส่วนเข้ามาแนว อืม
ตักยากมาก
อืม ตักเบิ่งยาเอาให้ได้แล้วบ่เออนั่นล่ะเออ อืมนี่กุ้งยาเอาให้ อืม อืม แกงใส่เห็ดน้ำแซ่บปานหยัง อืมอืม เห็ดเฟืองดอกจุ่มๆหวาน อืม ดอกจุ่มๆ
ครับ
อืม อืมแซ่บเนาะหวานเนาะ
ครับ
สดตัวสด แซ่บหลาย อืม
อืม
เบิ่งบ่ว่า อืม อืมแซ่บหลายพี่น้องเกลี้ยงตับ อืม สดเอาเห็ดนำว่ะ
ฮะ
เห็ด อืม เห็ดว่ะแซ่บ งาหากุ้งให้อีก นี่หากุ้ง อืม อืม แซ่บขนาดเลย มะขามอ่อน ข่าอ่อน อืม ยำกุ้งคือหยังก็รู้อะยำกุ้งบ่
อืมต้มยำกุ้งฮะ
อืม แซ่บ เห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดใส่น้ำ สดเอาวะ สดเอาวะ หนัง เผ็ดบ่ลูก กินกับหลานแซ่บขนาดพี่น้อง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ลูก หน้าก็อิ่มคือกัน น้ำแข็งขาโปพี่น้อง มันมัน อืม หอมขนาด อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ กินกับหลาน เบิดพอดี อืม น้ำข่าอ่อนพร้อม อืม อิ่มบ่ลูก อืมอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งช่องของแม่แดงพาชิมแม่แดงพากินต้มยำกุ้งมื้อนี้กับ ขั่วแมงแคงขาโป้ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แดงนำในเด้อค่ะ คลิปหน้าก็สิพาหลานมากินอีก จักลูกไผ่ลูกชายเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้แม่แดงกินอีก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ